สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ เพจขาย ID เกม RoV ID Skin Rare rank สูง รุ่นครบ เริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้เลย เลื่อนลงมายังไม่หมดเลย มี ID เลือกชมมากกว่า 200 ID ที่หน้าเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และรับซื้อ ID RoV ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจเลย ทาง TT7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน Channel เช่นเคยครับ วันนี้ก่อนอื่นเลย อันนี้เป็นคอนเทนต์อาหารนะครับ ไม่แนะนำเอา Chaugnar มาเล่นในตำแหน่ง offlane นะครับเป็น support ดีอยู่แล้วเนาะช่วงนี้ก็กลับมาทำคอนเทนต์ฮาๆนะครับ <laughs> ต้องเบรกไว้ก่อนลืม มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ rune ก็ใส่เป็น Golden Protect p r o w นะครับ rune tank เลย ที่เหลือผมจะออกแล้วแต่อยากได้ damage อยากได้แทงก็เดี๋ยวมาดูกันนะ คุณพระ ไถนา stack 3อ่ะ มี stack 3อ่ะ ทำเชิงว่าจะไปตีมังกรเล็กแต่ว่าเรามาซัดกันต่อครับควิดไป2 stack มันเอาคืนควิดกันไปต่อควิดไปต่อ โหไม่ตายกูสักที มันสวนมาสวนคืนนะสวนคืน <laughs> ไอ้ดีใจถึง คุณพระ อ่ะช่วงแรกถ้าชนในเลนเจอแบบตัว burst แรงก็รองเท้าเกาะนะครับ คอนเทนต์นะฮะไม่ค่อยแนะนำแล้วกัน เล่นแบบปกติ ไก่อาก็ดีนะ ตีแล้วเด้งเลือดแต่ว่า อ่ะก็ดี เอาเป็น damage HP damage เป็นพลังชีวิตให้เราด้วยนะครับ โอเคแพนด้าเริ่มไม่สู้กับเราแล้วเริ่มไปแล้ว เอา XQ มาทั้งคู่นะครับสำหรับใช่ปะวะ ใช่เมื่อกี้เขากด XQ ใส่ผมอยู่ ไอ้แพนด้า มาครับ กรมปศุสัตว์เรียกแล้วช้างจะมาสู้อะไรกับแพนด้าเอ้ยแพนด้าอะไรมาสู้กับช้าง สู้อะไรกับช้างอากาศหน้าหนาว เอามังกรครับ จังหวะช้างดีอยู่นะบางที เขาจ่าย CC จ่าย stun มาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราสามารถยกเลิกได้ตัวมันเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้มัน passive แป้นเองได้ skill 2อ่ะแบบ เดินเดินมาเดี๋ยวดูนะ skill 2ผมไม่ได้กดนะเดี๋ยวมันแป้นแบบแป้นแบบนี้นะครับ โหแล้วถึกด้วย โหแล้วประเด็นโอ้โหแล้วมันใส่ยับด้วย <laughs> พลังแฝงเป็นขนมชั้นนะครับตอนนี้มันมีตัวแบบ burst เยอะๆอันนี้อยากให้แบบเกราะเด้งแล้วก็มีความแรงจากไอ้ขนมชั้นด้วยก็เอามานะครับค่อนข้างดีเลยเกมนี้ Fire Storm Fire Water Storm นี่ Water Storm อ๋ออยู่นี่นะจ๊ะ อารมณ์คล้ายๆทาร่าเลยเพื่อนๆที่แบบ อ้อยมันไม่ชอบตัวหนาๆแท้งๆนะมันจะไปล้วงพวกตัวบางๆซะมากกว่าก็หาข้อมูลแบบ ให้เพื่อนอ้อยอยู่ไหนแล้วคอยขัดจังหวะอ้อยโหอะไรเงี้ยรับให้เพื่อนก็ได้เนี่ย เดี๋ยวจะตายนะแล้วแพนด้าอุ้ย ระเบิดไปหนึ่งหน่อบอมนะเขาเรียกบอม พวกการตีสวน กักเลยครับกักระเบิดช่วยดูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยผมด้วยโคตรแทง เอาเป็นเซตกึ่งแทงกึ่ง damage แล้วกันนะครับตอนนี้จะบิวว่าเป็นอาโคนี่ชิ้นที่2ชิ้นที่2ก็เรียกว่าชิ้นแรกเต็มชิ้นแรกเราออกเป็นรองเท้าเกาะนะก็บิวอาโคนี่ต่อเลยครับ ไกอาน่าออกจริงเกมนี้ ได้ HP ด้วย กันเวทด้วย ก็ HP ช่วงแรกก็ดีนะเด้งเลือดด้วยนะครับ โดนตีแล้วเด้งเลือดชอบตรงนี้แหละสำหรับ Chaugnar ตัวแท้งชอบหมดนะไกอา standard เดี๋ยวต้องมาดูแบบ late game อีกทีว่าลิลิน่ามันจะปาแรงแค่ไหนถ้าปาแรงผมก็ต้องออกทอยมาสู้นะครับ ขออนุญาตเคลียร์ ขออนุญาตสู้ ขออนุญาตแปลน เก็บ3 stack มา เมื่อตายนะบอม โอ้โหแล้วบอมสวยนะครับ อีกกี้เป็นสาวสกอย ขอ เฮ้ยแต่ช้างใช้มานาไม่เยอะนะใช้มานาน้อยเลยแหละ เด้งเรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนอันนี้ตัด ไม่ให้อ้อยเอานะ จะได้โหนน้อยๆหน่อย <laughs> มาเอาคนนี้ชิ้นแรกได้เต็มแล้วเดี๋ยวเราบิว ใจก็อยากได้ไกอาว่ะใจนึงก็อยากได้ฟอสการ์ดฟอสการ์ดก็จะเป็นเวทความแรงขึ้นมาอีก ไกอาแล้วกันนะครับ เอาแทงไปก่อนต้องสู้กับช้างเอ้ยไม่ใช่ต้องสู้กับแพนด้า แล้วเจ็บปั๊บดูได้ไกอามาปุ๊บเบิร์ดครับรีเบิร์ด ชิบหายแล้วกูโดนมาสวนแน่
An ally has been defeated.
วิ <laughs> I love my creep <laughs> มีสาดน้ำสวนสนุกไปหนึ่งทีฮะ ติด slow บนก็เล่นกันยาวๆครับผมก็เล่นกับแพนด้าไปแบบ ธรรมดาธรรมดาเนาะแต่เพื่อนไถบนไปแบบเยอะแล้วช่วงต้นเกมแบบนี้ยอนได้เล่นโอ้โห late game น่าจะง่ายแล้วนะ อัพสองนำนะยังอัพสองนำเหมือนเดิมนะครับสำหรับช้าง กดล้างไปเลยครับ โคตรแทง โคตรแทงฟาดฟัน โคตรโอ้โทษถอยถอยโทษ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 นี่ล้าง มาถูกจังหวะครับ เมื่อกี้วีโร่เขาจะ stun ผมใช่ไหมบางที skill 2มันเด้งพอดีเราก็ได้ล้างแบบฟรีๆเลยครับอันนี้คือข้อดีของช้างในตำแหน่ง support นะ เอามาเองก็ offlane ก็ขำๆไปตลกๆนะครับ กลับเลนต่อครับ ไม่ทิ้งเลนไปหาฟาร์ม creep ก่อนเอาธง item ก่อนนะครับ Challenger skill ผมชอบถ้าเล่นช้างนะผมชอบระเบิดมากที่สุดแล้วสมมติว่า เราไปค้ำหน้าให้เพื่อนอย่างเงี้ยอาจจะมีตัวที่แบบบางตัวบางมากกำลังตายXQ ก็ได้นะครับ ฮิวก็ได้ วีก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะชอบแต่ผมชอบ XQ มากที่สุด <laughs> อุ้ยโหแล้วติดด้วย อ้อยจ่ายหมดแล้ว อ้อยจ่ายหมดแล้วแล้วกดกันซีซีครับ ยังไม่เข้าอีกยังก็นี่เอาไปหนึ่งตัวโอ้โหเรียบร้อยครับบอมโคตรสวยเลยกี้บอมแล้วโคตรสุด บุมแล้วโคตรสอด ได้กลางแน่นอนครับตัวนี้ ตัวบางตายไปเยอะ เดินวนเอาฮิวครับไม่ใช่อะไรจะเอาฮิวครับ เข้าได้เพื่อน โอเคได้กลางแล้วนะครับ ให้เพื่อนถ่ายไปป๊อปสองเลยเดี๋ยวเราไปดันขวาต่อนะครับ บนเพื่อนก็ทำแล้วกลางก็ทำแล้วคราวนี้ wave creep เท่ากันเลยฮะคราวนี้ก็เลือกเลยให้เพื่อนเลือกเลยว่าจะทำอะไรต่อนะครับผมขอเคลียร์ creep ก่อน <laughs> เอาตังก่อนนะ Welcome us Welcome eternity Let's go โอ้แล้วบอมสวยแล้วเจ้านี้บังให้เพื่อนก่อนเลยครับ ยังเข้าได้นะเพื่อนแล้วอ้อยตายมาหนึ่ง โคตรแทงเจ้านี้โคตรแทงแล้วถอยก่อน
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
มากระโดดระเบิดใส่ XQ นะครับจังหวะนี้ ต้องอยู่ห่างๆแบบห่วงๆไม่ต้องถอยยาวว่ะเพื่อน เกือบตาย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้ถอยหมดเลยครับเกมนี้ง่ายแล้วยอนเกิดแล้วครับ มาหลังจากที่ ไกอา อาโกนี่เอาอะไรดีวะเงินเยอะแล้วผมก็คิดอยู่ว่าจะออกอะไรดี ฟอร์สการ์ดก็ดีฟอร์สการ์ด ฟอร์สการ์ดแล้วกันนะ ตัดสินใจละ แผ่นนี้ชอบมากเลยเวลาที่แบบเล่นสายเวท อยากได้แข็งๆหน่อยก็ Frost Guard คิดแค่นั้นเลยแต่ก็มันมี damage ได้ไงแต่ก็แข็งด้วย Frost Guard ก็ดีนะใน patch นี้ มันเจอพวก assassin บ่อย จืบเดินข้างหน้าเดินแบบชิดๆเดินแบบชิดๆรู้แล้วว่านายต้องมาข้างหน้า ไม่ให้อภัย ตาย โดนควิด3 stack ก็โดนควิด ควิดต่อไม่รอแล้วนะแล้วควิดโคตรแรงครับ มาแล้วก็ Frost Guard ชิ้นเต็ม <laughs> ซอยคอยนี่ นี่มัน5ตัวตรงนี้เลยดีกว่านี่มัน5ตัวโอ้โหแล้วเลือดเด้งครับเด้งยับยับ ควิดโดนรัว ตกมันอย่างเดียวเจ้านี้ตกมันละ กลายเป็นช้างตกมันเรียบร้อยครับไม่ใช่ช้างดอนเนี่ยอันนี้ช้างตกมัน แล้วกลับมาสวนด้วยแล้วเทนปิดจังหวะให้ ไวโอเลตไม่ได้กลับบ้านเรียบร้อยครับตรงนี้5ตัว เฮ้ยชอบในจังหวะสุดท้ายเลือดแม่งเด้งแบบแปรบแปรบแปรบแล้ว จังหวะ skill 2มันไล่อ่ะ มันกด auto ให้เราด้วยจุดนี้มันแรงแรงเหมือนกัน ลองกลับไปแบบ ย้อนดูได้นะโคตรแรงเลย3 stack โดนรัวก็ยืนยากเหมือนกันนะตัวบาง ควิด ควิดไม่ใช่โตโลกก็ควิดได้โคตรถึกครับ จังหวะไล่3-4ตัวผมจำได้เลยเฮียกูจะตายอยู่แล้วอยู่ดีเลือดเด้งแล้วมาโดน passive skill 2ของเราพอดีโดนประมาณ2-3 ทีอ่ะเลน่าโคตรแรงเลยด้วยโดนไปเลน่าเลือดเลยที่ก็ติดเดียวเลยเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Chaugnar offlane เอาเป็น content อาหารนะครับอันนี้ไม่แนะนำเอาไปเล่นถ้าแนะนำเอาไปเล่นสาย support เอาน่าจะดีกว่าเยอะนะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมไอ้พวก2ชิ้นท้ายอาจออกเป็นแบบของแท้ง เป็นล็อกชิลเป็นกอสะท้อนเชียวเป็นตลอดก็ได้แล้วแต่เกมนะครับผมประมาณนี้บ๊ายบายครับ